สวัสดีครับอู spin nine ครับ
สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าอู๋อะบินไปไหนมาไหนแบบต่อเนื่องกันมากๆ เดี๋ยวก็ไปโผล่ที่อเมริกา เดี๋ยวก็ไปโผล่ที่ยุโรป เดี๋ยวก็ไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบบินไม่หยุดเลย แต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่อยู่ประเทศไทย <laughs> ในที่สุดก็แบบสามารถพูดได้ว่าอู๋อยู่ประเทศไทยนะคะ ก็จับมานั่งคุยกันในบรรยากาศแบบสบายๆ
อืม
เราสองคนมาอยู่ที่โครงการ The Address สยามราชเทวีค่ะ ไหนๆก็ได้มานั่งแล้วเนี่ยในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเราก็จะแบบว่านั่งอ่านคอมเมนต์ใช่ป่ะเราก็จะเห็นว่าแบบหลายคอมเมนต์มากๆที่ยังคงถามเข้ามาว่าตกลงแล้วพี่อู๋
อ่าฮะ
spin nine ทำงานอะไรกันแน่คะซึ่งจริงๆแล้วอันที่จริงเราเคยตอบกันไปเนาะว่าอู๋ทำงานอะไรแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็จะมาตอบอีกทีนึงในคลิปนี้เพื่อเป็นการแบบไขข้อข้องใจว่าพี่อู๋คะพี่อู๋ทำงานอะไรคะ
อืม ถ้าถามว่าทำงานอะไรเนี่ยถ้าตัวหลักเลยเนี่ยก็คือเป็น content creator เนี่ยแหละผลิตคอนเทนต์ผลิตงานต่างๆเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอยู่ถึงทุกวันนี้
อืม ในเนื้อหาที่ก็จะเห็นอยู่เนาะว่าจะมีแบบหลักๆเป็นเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นแบบรีวิว
อืม
flight การสายการบินเอ่อรถยนต์ต่างๆหรือว่า
อืม
gadget สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นในช่องนี้นั่นแหละก็คือเนี่ยแหละเป็นอาชีพเราคือเราผลิตคอนเทนต์เนี่ยให้ทุกคนได้ดูกัน
อือหือ อืม ทีนี้เราคิดว่าพอหลายๆคนนะเห็นคอนเทนต์ที่อู๋ทำบ่อยๆ อย่างเช่นการรีวิว business class first class อะไรอย่างเงี้ยก็จะก็เลยสงสัยไงว่าพี่อู๋อะทำงานอะไรถึงได้สามารถที่จะแบบดูมีชีวิตที่หรูหราได้ขนาดนี้
อืม
เฮ้ยจริงๆ business class first class ไม่น่าจะนั่งได้บ่อยขนาดนั้นนะ หรือว่าทำไมถึงได้แบบขับรถคันใหม่ๆ แบรนด์ใหม่ๆ ตลอดเวลาจับของที่แบบมันเพิ่งจะออกมาเปิดตัวมาวันนี้ แล้วก็แป๊บหนึ่งเห็นคลิปวิดีโอพี่อู๋รีวิวเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วอะทำไมถึงได้แบบมีความพรีเมียมขนาดนี้
ใช้มาแล้วสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยลองถามดูว่าแล้วจริงๆอะชีวิตที่เห็นในคลิปวิดีโอกับชีวิตที่เป็นจริงสองอย่างเนี่ยมันมีความเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหน
จะบอกว่าไม่เหมือนกันก็ใช่ มันต้องไม่เหมือนอยู่ละ คือเราก็คงไม่ได้นั่ง first class ทุกวันเนาะ
จะไปไหนนั่งทุกวัน
<laughs> <laughs> หรือว่าเราก็คงแบบไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆตลอดเวลาทุกวันหรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นรถยนต์แบบใช้แล้วทิ้งอะ
อ่า
<laughs> แบบว่าใช้รุ่นใหม่วันนี้ปุ๊บอีกสัปดาห์หนึ่ง
วันหนึ่งเปลี่ยนเป็นเออ
คือก็คงไม่ใช่แบบนั้นเราก็ชีวิตจริงเนี่ยก็เป็นกับชีวิตทุกๆคนนั่นแหละครับก็เรียบง่ายประหยัดสไตล์ที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน
อือหือ อืม
แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยเราก็มีไลฟ์สไตล์ที่บางอย่างก็เหมือนกับในวิดีโอที่เรานำเสนอออกไป
เพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นตัวตนของเธอเนาะที่แบบว่าแนะนำไปในวิดีโอมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของอู
อืม อืม
spin nine จริง
ใช่คือหลาย ๆ อย่างที่เราได้เห็นในงานในคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็เป็นหลาย
ๆอืม
ๆ อย่างที่เราใช้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
อย่างเช่นแบบว่ารถยนต์ที่ขับ หรือว่าโทรศัพท์ที่ใช้
อืม
คือไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนน่ะก็จะมีส่วนนี้อยู่ละ อย่างของซู่ชิงเองก็มีเหมือนกันหรือว่าของคนที่ดูอยู่ก็มีเหมือนกันว่าไลฟ์สไตล์ในแต่ละมุมของแต่ละชีวิตเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ตัวเองสนใจเป็นพิเศษ
อืม ใช่
แล้วก็อยากจะแบบครอบครองของที่ดีหน่อยในสิ่งที่ตัวเองสนใจเป็นพิเศษ
อ๋อ เออจริง
อย่างเช่นสมมุติว่าเราชอบรถยนต์มากๆ เราก็จะอยากขับรถที่ดีหน่อยเนาะ เพราะว่าเราก็จะ happy ในการที่จะขับรถที่ดี
อืม
ถ้าเกิดเรายังไม่มีโอกาสคือเหมือนกับว่าเออยังไม่มีเงินที่จะแบบว่าสามารถที่จะซื้อได้จริงๆ เราก็จะตั้งใจในการที่จะเหมือนกับว่าเก็บออมลงทุนในสิ่งที่เราอะชื่นชอบมันจริง
อ่า ดังนั้นก็อาจจะมีแบบบางแง่มุมเป็นแง่มุมที่เธออาจจะรู้สึกว่าเอยอันนี้โอเคอย่างเช่นสมมุติว่าการแต่งตัวก็อันนี้อาจจะมีหลากหลายหน่อยแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนแต่ว่าอะไรที่มัน
ๆอืม อืมอืม
passion ลุ่มหลงจริงๆรถยนต์ gadget ต่างๆก็จะอยากที่จะลงทุนให้มันเป็นของที่พรีเมียมขึ้นมา
ก็จะกล้าลงทุนกับมัน ใช่ คือสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราเรียกกันว่าเป็น
อืม
status symbol
เป็นแบบสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงสถานะ
อ่าซึ่งคนที่ทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ล้วนแต่จะมีเรื่องของ
อ่า อืม
status symbol ทั้งนั้นแหละ การที่บอกว่าทำงานและประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ยระดับไหน หลายคนก็บอกว่าโหพี่ต้องเป็นแบบว่านักธุรกิจที่แบบว่าหลักสิบล้านร้อยล้านหรือเปล่าถึงจะบอกว่ามีบางอย่างที่เป็น
อืม
status symbol ได้ เราคิดว่าไม่ใช่
ไม่จำเป็น
เราคิดว่าทุกระดับทุกคนน่ะมี status symbol ของตัวเองทั้งนั้นคือมีความพรีเมียมในรูปแบบของตัวเองทั้งนั้น
อือหือ
อะไรอะไรก็พรีเมียมได้อย่างเช่น การไปกินบุฟเฟ่หมูกระทะเป็นพรีเมียมของคนกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
การไปกินบุฟเฟ่ อาหารญี่ปุ่นก็เป็นพรีเมียมของคนกลุ่มหนึ่ง การไปกินซูชิโอมาคาเสะก็เป็นพรีเมียมของคนอีกกลุ่มหนึ่ง หรือการที่ได้ครอบครองนาฬิกา นาฬิการุ่นนี้ limited มากๆ มีแค่ สี่ร้อย เรือนเท่านั้นในโลก ก็เป็นพรีเมียมของคนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็น
ต้องหามาให้ได้
status symbol ของเขา เราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้ว status symbol เนี่ยมันมีในทุกๆกลุ่มคนเลย
symbol พวกนี้มันไม่ได้เป็นการแสดงออกถึงความรวยแต่เพียงอย่างเดียวแต่มันบ่งบอกถึงแบบความภาคภูมิใจอ่ะเหมือนเราทำงานมาสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราขยันทำงานมากเราตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินแล้วเราก็ให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้ที่เราลุ่มหลงมากๆเราอยากจะซื้อมาเป็นเจ้าของเพราะที่ต้องการจะให้มันเป็นตัวบ่งบอกสถานะของเราคือมันบ่งบอกทั้ง
อืมอืมอืม
สถานะทางการเงินแล้วก็บ่งบอกทั้งความภาคภูมิใจของสิ่งที่เราให้ความสำคัญด้วย คือมันอาจจะดูแบบวัตถุนิยมนะ แต่ว่าเราคิดว่ามันอยู่ในตัวของทุกๆคนนะแล้วมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้เรารู้สึกว่ามันมีพลังในการที่เราจะไปต่อถึงอีกจุดหนึ่งให้ได้
อืมอืมอืม มันมีเป้าหมายเออ
ซึ่งอย่างที่บอกมามีอะไรบ้าง มีแบบรถยนต์นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นของตัวอย่างของผู้หญิงก็อาจจะแบบเพิ่มเข้ามาเป็นกระเป๋าต่างๆ รองเท้าเครื่องประดับอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยที่พูดถึงเป็นเอ่อ status symbol ที่เมื่อเก็บไปสักพักหนึ่งแล้วอะมูลค่าของมันไม่งอกเงยหรืองอกเงยไม่เยอะขนาดนั้น
ใช่ อันนี้แหละก็เลยเป็นอีกมุมหนึ่งว่าคนที่ประสบความสำเร็จในการทำงานมาได้
อืม
มีเงินมีทรัพย์สินส่วนตัวเนี่ยก็จะเริ่มคิดถึงการลงทุน ทีนี้สิ่งที่มันจะเป็น status symbol อะแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งที่อยากจะเอาเงินไปซื้ออะแล้วมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้ในระยะเวลาที่ผ่านไปอะมันก็คงจะต้องนึกถึงเรื่องของที่ดินเนาะคอนโดบ้านต่างๆอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละเพราะว่ามันจะเป็นทั้งหนึ่งคือเป็น
อืม
status symbol ของเรา
อืม
คือมันแบบว่าได้อยู่ในสถานที่ที่แบบหรูหราโออาสองคือเวลาผ่านไปมูลค่าที่เราซื้อมาเนี่ยก็เพิ่มงอกเงยขึ้นมาด้วย
คือไม่เหมือนกับแบบรถยนต์ที่ซื้อมาแค่เพียงวันเดียวเท่านั้น มูลค่าก็จะถดถอยทันที
จริงๆหลายคนน่ะนึกว่าแบบอยากได้รถยนต์อยากได้ซุปเปอร์คาร์เอออยากได้ซุปเปอร์คาร์
แต่มันเป็น symbol ที่ชัดไงเออคือมันขับออกไปข้างนอกแล้วคนอื่นเห็นได้เลย
แต่ว่านึกไม่ทันว่าแบบสมมุติซื้อปอร์เช่มาสิบล้านบาทวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้นะขายได้เก้าล้านนะมันด้อยค่าลงทันที
อ่าฮะ มันทำหน้าที่เป็น symbol ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวที่จะทำให้เกิดการลงทุนแบบว่ามีผลกำไรที่งอกเงยออกมาหลังจากนั้นอะไรอย่างนี้
อืม ใช่เราก็เลยจะมานึกถึงว่าถ้าเกิดเป็นอสังหาถาเกิดเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นที่ดินอ่ะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง
อือฮึ อือ้ฮึ ดังนั้นก็จริงเนาะเพราะว่าแบบเวลาคนเราทำงานไปสักพักหนึ่งประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วก็จะเริ่มนึกถึงว่าเฮ้ยมันต้องหาอะไรในแบบที่มันมีความเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นแล้วรู้ว่ามูลค่าของมันอาจจะเพิ่มไม่มีลดถอยลง
โดยเฉพาะคนยุคใหม่ๆแล้วคือคนรุ่นใหม่อ่ะซึ่งเราอ่ะก็ไม่ใช่คนรุ่นใหม่ขนาดนั้นแล้วเนอะ
เออไม่เก่าขนาดนั้นอะไรแต่ก็ไม่ได้ใหม่มากเลย
แต่ว่าก็คือผ่านมา แล้วเราก็แบบจริงๆเราผ่านมาแล้วเราเลยอยากเล่าให้ฟังว่าเราอ่ะก็มองข้ามเพราะว่าตอนที่แบบว่าเราประสบความสำเร็จใหม่ๆหรือว่าตอนที่แบบเราเริ่มที่จะแบบว่าเริ่มที่จะมีฐานะการงานฐานะการเงินที่ดีขึ้นเนี่ยเราอ่ะไม่ได้มองถึงเรื่องของการไปลงทุนในบ้านคอนโดที่ดินเลยเราก็จะไปมองนึกถึง
อ่าฮะ อือฮึ อืม
status symbol ที่มันจับต้องได้ที่เราพูดถึงกันมาก่อนหน้าเนี่ย่
เออใช
ไปแบบว่าไปเล่นนาฬิกาไปเล่นกล้องไปเล่นรถยนต์แล้วเราพอเรามองข้ามไปเราก็ค้นพบว่าของต่างๆเหล่านั้นน่ะมันด้อยค่าลงทุกปี
คือตอนเนี้ยไอสิ่งที่เคยซื้อมาแพงๆก็จะเก็บอยู่ในตู้แบบที่แบบฝุ่นจับแล้วก็แทบจะไม่ได้เอาออกมาอีกเลยเพราะมันตกยุคไปเร็วไง
เออแล้วเราก็เสียดายคือแบบเหมือนกับกว่าที่เราจะมารู้กว่าที่เราจะมาสนใจในเรื่องที่มันสามารถลงทุนและงอกเงยขึ้นมาได้จริงๆอ่ะมันก็แบบเออช้าเหมือนกันนะคลิปนี้ก็เลยเหมือนกับอยากจะมาพูดถึงการลงทุนในคอนโดซื้อคอนโดมาเก็งกำไรซื้อคอนโดมาเออซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ผ่านไปกี่ปีก็ขายได้ราคาเยอะขึ้นอันเนี้ย
อืม ซื้อมาขายไปอะไรแบบนี้ อืม อือฮึ
ได้ยินกันมาเยอะมากๆอยู่ละแต่ความจริงแล้วมันมีรายละเอียดที่แบบย่อยๆกว่านั้นเยอะพอสมควรที่อยากเล่าให้ฟัง
อืมแล้วจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่บอกว่าซื้อคอนโดมาปุ๊บเนี่ยมูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นคือไม่มีทางที่มันจะแบบหยุดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นจากที่ซื้อมาจริงอยู่ละโดยเฉพาะที่มันเป็นโครงการใหม่ๆพอมันซื้อมาเสร็จเนี่ยพอผ่านไปหลายๆปีอะสักสามปีห้าปีอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นแน่นอนเพราะระยะเวลาสั้นๆอย่างนี้เนี่ยพอผ่านไปสักนิดนึงเวลามันแบบผ่านไปอะค่าก่อสร้างก็แพงขึ้นค่าที่ดินมันก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อมาก่อนหน้านั้นอะเขาซื้อได้ราคาถูกกว่าไงมันก็จะสามารถขายต่อได้ราคาที่สูงขึ้นแต่มันไม่ได้เป็นจริงอย่างเงี้ยทุกโครงการคือหลายๆโครงการโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นประมาณ
อ่ะ อันนี้มันขึ้นแน่นอนอืม อืม
สามถึงห้า ปีจากนั้นน่ะราคามันก็จะนิ่งละเหตุผลที่มันไม่สูงไปกว่านี้ก็เพราะว่ามันจะมีโครงการใหม่มาเกิดขึ้นในเขตที่ดินเดียวกัน พอมันเป็นโครงการใหม่อ่ะเขาตั้งราคาไว้ณวันนั้นใช่ไหมโครงการเก่ามันตั้งแพงกว่านี้ไม่ได้อ่ะ
ใช่แล้วเราก็จะอยากได้ของใหม่มากกว่าคือเราคงไม่ไปเลือกซื้อของเก่าใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าของเก่าห้าปีแล้วราคาเท่ากับของใหม่เพิ่งสร้างอ่ะคนก็ซื้อของใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นของเก่ามันก็จะมีราคาที่มันชนเพดานอยู่มันก็จะแบบไม่สูงไปกว่านี้แล้วอันนี้คือเป็นธรรมชาติของคอนโดโดยทั่วไปที่แบบคนซื้อมาลงทุนซึ่งก็จะต้องเป็นคนที่มองออกตั้งแต่แรกเออโครงการอย่างนี้เนี่ยไปซื้อเลยไปจับมาไปจองมาตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งได้เวลาที่แบบก่อนที่มันจะพีกอะก็ขายคือต้องเป็นคนที่เล่นคอนโดจริงๆ
เออ จริง อืม ฮะ ต้อง active มากเลยนะแล้วรู้จักทำลงทำเล
แต่ พวกเราทุกๆคนทั่วๆไปที่แบบว่าทำงานเนอะมีตำแหน่งตอนนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็น manager อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ได้มานั่งตามคอนโดขนาดนี้อ้าวแล้วเราซื้อมาแล้วสุดท้ายเราซื้อมาอยู่นะไม่ได้ซื้อมาขายไปใช่ไหมเราตั้งใจซื้อมานอนซื้อมาอยู่อาศัยจริงๆอย่างเงี้ย
อือหือ อืม
ก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนการเลือกคอนโดที่แบบว่าจาก location หรือว่าจากพื้นฐานของโครงการก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอย่างเช่นโครงการนี้เป็นการกลับมาของ The Address
อือหือ
ซึ่งเป็นแบรนด์ถ้าเกิดเราได้ยิน The Address มานานมากเลยคือแบรนด์เนี้ยมันแบบอยู่กับ เอ พี มา ยี่สิบ กว่าปีอะเราจะได้ยินว่ามันมี The Address หลายๆสถานที่อยู่
ใช
หลายๆโครงการมาแล้วจริงๆถ้าเกิดมองไปหาคนที่ประสบความสำเร็จมากๆอ่ะเขาจะมองว่าการซื้อคอนโดมาสมมุติว่าซื้อมา
่
ยี่สิบล้านและการที่จะขายไปได้
อืม
ยี่สิบห้า ล้านอ่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญเท่ากับว่าซื้อมาอยู่แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตอ่ะมันดีขึ้น
อืม ใช
อันนี้คือ่มันเรื่องแบบสำคัญสุดๆละเพราะว่าแบบการที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานได้ระยะเวลาสั้นลงเพียงแค่ไม่กี่นาทีอะแต่มันคือทุกๆวันอะมันคือแบบความสุขที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้แล้วอะ
อือหือมันได้แบบ productive ด้วยเนาะพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะพี่อูหรือว่าพี่อูจะพูดถึงว่าต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จระดับขั้นแบบร้อยล้านเท่านั้นถึงจะสามารถซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยพอพูดถึงทั้งทำเลทั้งแบบรูปแบบต่างๆภายในคอนโดแล้วอ่ะ
อืม อือฮึ
มันตอบโจทย์ความต้องการได้หลากหลายเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ต้องเป็นกลุ่มของแบบนักธุรกิจที่ร่ำรวยเท่านั้นน่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนักธุรกิจระดับแบบว่าร้อยล้านพันล้านถึงจะแบบมาซื้อคอนโดระดับนี้นะคือในคอนโดเนี่ยก็จะมีหลายห้องหลายแบบที่ตอบโจทย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันโจทย์ความต้องการของคนที่จะอยู่คอนโดอ่ะมันหลากหลายมากๆอย่างคน่ที่ประสบความสำเร็จมากๆแต่ว่ามีธุรกิจอยู่ต่างจังหวัด
อืม ใช
ก็อาจจะแบบว่าอ้าวฉันจะอยากได้คอนโดในกรุงเทพไปทำไมใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่ว่าพบว่าหลายๆคนที่แบบว่ามาซื้อโครงการคอนโดหรูๆในกรุงเทพอะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม
แต่ว่ามีลูกเรียนกรุงเทพเข้ามาทำงานใหม่ๆในกรุงเทพอย่างเงี้ยคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะก็จะอยากส่งต่อความสำเร็จอ่ะให้ลูกหลานนะหรือว่าให้คนที่ใกล้ชิดกับตัวเอง
อือฮึ
อีกกลุ่มหนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่ทำงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งละคือเป็นแบบ senior manager ละนิดนึง
เอออยู่ในขั้นแบบ management อะไรอย่างนี้
เป็น manager ละกำลังจะเป็น director อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามีเงินเก็บสะสมส่วนหนึ่งแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าเนี่ย
อ่าฮะ
status symbol ของฉันอะเริ่มไม่ใช่แบบ material ที่มาติดตัว เริ่มเป็นสิ่งที่ฉันมองหาแล้วว่ามันเป็น status symbol ได้ด้วย แล้วมันเป็นการลงทุนไปในตัวได้ด้วย ก็ตอบโจทย์ของคนกลุ่มหนึ่งที่จะแบบว่าสนใจโครงการนี้เหมือนกัน
ดังนั้นก็แปลว่าที่นี่เนี่ยก็จะมี range ราคาที่หลากหลายให้เลยตั้งแต่บอกว่าอยากจะเริ่มต้นที่ประมาณ
อืม
เจ็ด ล้านแล้วก็ค่อยๆ
อือฮึ
up ขึ้นไปเป็นแบบอีกประเภทห้องหนึ่งอีกประเภทห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบโหรวยมากๆถึงจะอยู่ที่นี่ได้
เออ ก็จะมีแบบว่าตามความต้องการหลากหลายอาจจะแบบเป็นห้องแบบ
อืม เออ
one bedroom เนอะหรือว่าห้องแบบ
อือหือ
duplex อย่างห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องแบบสองชั้นในห้องเดียว
โอ้สบายโปร่งโล่งสบายมาก
ก็แล้วแต่ว่าแบบว่าเราสนใจแบบไหนหรือว่าแบบมีกำลังพอที่จะลงทุนในแบบไหน
อืม
หรือว่าซื้อคอนโดในรูปแบบไหน ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่จริงๆเรามองข้ามไปหลายปี เราเองก็เสียดายว่าถ้าเกิดตั้งแต่แบบประสบความสำเร็จใหม่ๆ แล้วเราก็เริ่มมองหาแล้วว่าแบบเอ้ยสิ่งที่แบบเราลงทุนไปเสียเงินไปเยอะๆอ่ะแล้วมันสามารถงอกเงยขึ้นมาได้อ่ะมันก็แบบเออถ้าเรารู้เร็วกว่านี้ก็ดีเหมือนกันก็เลยแบบอยากเล่าให้ฟังนะครับว่าคนที่อาจจะประสบความสำเร็จเร็วหน่อย
อ๋อ ใช่ อืม
หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอยากจะส่งต่อความสำเร็จนี้ หรืออาจจะคนที่กำลังมองหาคอนโดที่พักอาศัยที่อยู่ในเขตที่แบบใกล้สยามพอสมควรที่แบบไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นโครงการใหม่ที่แบบสร้างมาได้อย่างหรูหราขนาดนี้
อ่าฮะ
รวมถึงเป็นการกลับมาของโครงการ The Address จากทาง เอ พี ด้วยเนี่ยต้องบอกว่าโครงการ The Address สยามราชเทวีแห่งนี้น่าสนใจมากๆ
ใช่แล้วก็ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่ได้พาเดินรีวิวเนาะไม่ได้ไปดูว่าอะไรใช่วัสดุยังไงอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าหากว่าสนใจคือทุกคนสามารถที่จะมาด้วยตัวเองได้แล้วก็เขาจะบอกรายละเอียดให้แบบครบถ้วนพาไปโชว์ให้ดูทุกอย่างที่สนใจแน่นอนอันนี้เนี่ยคิดว่าถ้าสนใจควรจะมาด้วยตัวเองดีกว่าค่ะจะเห็นภาพชัดเจนมาก
อืม อืม ใช่ จะได้เห็นทุก room type ที่เขามีอยู่นะครับ
อือหือ
เห็นตัวตึกจริงๆ เห็น location จริงๆนะครับ ก็อยากให้แวะมาสอบถามหรือว่าดูห้องตัวอย่างได้ที่โครงการนี้เลยครับ
แล้วพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ